นี่จ้านี่ นี่ อิด อิดบอกกูข้างๆนี่ ข้างในข้างในคือไม้ ขึ้นไปก่อน
เฮ็ดเนี่ยมันบ่ บ่เปียงไฟดิมันบ่เปียงฟืนดังมันติดไว้
เอาสิขึ้นแบ่งได้หรือเปล่า
ไปเลย
มันมีแนวจับ
จองเอาจองเอา
จองใส่เอาถือไว้ให้ก่อนเนี่ยก็ต้องทายหนูเด้อให้หนูขึ้น
นี่โอ้โหบุ้มบุ้มหมดเลยบ่
เอามา เห็นอยู่บ่
หัวเห็นเลยเนาะ เห็น
ให้อ้ายเพิ่นเอาฟืนลงต่อจ้ะ
รวยเลยว่ะ สุดท้ายของเปียว
เปียว
เออหูหลวง
ไฟมันสิออกควันสิออกไส เอาน้ำส้มควันใหม่วะ
มันเอามันติดมัน ติดแล้ว
ติดเดี๋ยวสิมาเอาน้ำส้มควันใหม่จ้ะ
เลื่อนพวกเนี้ย
มื้ออื่น
ไม่แห้งเนี่ยเนาะ
นี่จ้าเปียวมัน ควันกำลังออก เห็นควันบ่ควันกำลังออก เปียว เวลาเอาน้ำส้มควันใหม่เขาก็มาเอาอยู่นี่ละ
ลองเบิ่งก็บานยากแค่บาน
ญาเดียว
ขึ้นหน่อยขึ้นใหญ่
โอ้ย หายใจบ่ออกบ่ได้ใส่โดนหมอยโมงได้ หยัดอย่างเดียว
เต็มเด้อบาน เต็มแม็กเด้อบาน
เต็มแม็กแล้ววะ อู้หอนบืดๆขนาดบนนั่นแหละนั่น บ่แม่นใส่เที่ยเดียวจบเด้อจ้า ใส่เรื่อยๆมันบ่อ้าย
เกินสองเทีย
สองเที่ย
สองเทียในการขึ้นหน่อย
สองเที่ยใส่จังสีสองเที่ย
เพราะว่า
กะลีเตาได้
หัวเหนียวขึ้นหน่อยตรงนี้
อืม จ้ะ
สุดยอดเลย
อืม หอนคักจากควัน เห็นควันหน่อยๆนี่ว่าจนเสียตาเด้อนี่ ควันนี่จนเสียตา โอ้เห็นปลาไว้เลยอยากกินหมังโม่ บ่มีแล้วจ้าหมังโม่อายบ่ได้ปลูก พ่อบ่ได้
เออพอแล้วส่วน เดี๋ยวให้เบิ่ง
เอาลงไปให้เราถ่ายอ่ะ จะไประวังตัว
อ๋อใช่เหรอ
เออว่าว่า เออนี่ตะแคงเออเสียงหอม เห็นบ่ล่ะจ้ะ เห็นอยู่ดอก
เอาไปฮอนไปหนี
อย่าฝ่า
โอ้ยฮอนฮอน
ตีลังกานะเด้อรูปนั่นตีไปตีมาอยู่ให้เราถ่ายให้บ่ลงไปอีกมันห่อน
มาแล้ว
เออจ้าควันออกไปเอาบึ้งบึ้ง
ไป
จ้า เอาไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่มันคือออกน้ำหู
เออนี่เดี๋ยวกำลังเฮ็ด
โอ้ ควันออกอีหยังขี้เข็บแล้วไม่งอดไตเข้าไปนั่น ไตเข้าไปน้ำหูแตกมันน่ะโอ้ยไม่งอดไม่เงาระวังเด้อไอ้นั่น
เออเรื่องของมันเรา
ไม่เงาจ้ะ
งอด
ไม่งอด ควันออกแล้ว นี่จ้าเอา มาปลูกต่อ ฮ้อนแดดพากันมาเฮ็ดน้ำ น้องเบน ควันจ้ะติดแล้ว ปิดรอยปิดรอยมันมีรอยเหลาจังหน่อย มันบ่ได้เหลาดอกดินมันแห้ง
ดินเสียบตัวเด้
ดินมันเซฟตัวมันละแตกไม่ห้อยจังหน่อยจ้ะ
ทางเบิดห่วง
เฮ็ดเองใช้เอง วิถีชนบท วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮา พึ่งพาตัวเองให้หลายที่สุด ประมาณจักมื้อละอ้ายบัดนี้
นี่
นี่แล้ว
สิได้รีเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่เกินสามมื้อหรอกยังยังฟัง ว่าฟืนมันบนบนไม่บ่ได้ไม่ได้นะ
สามมื้อจ้ะ สามมื้อก็สิได้รีอยู่ดอก
บ่ได้เร่งเด้ปล่อย
ไปธรรมชาติ
เออปล่อยได้บ่ได้ บ่ได้ จูเขาจูเขาจูเขาตลอด
เรียบร้อยภารกิจวันนี้
เบิ่ง
อะ อันนั้นมองเอาอัน
เตรียมไว้
น้ำส้มควันไม้จ้าเตรียมไว้สักก่อนเอามานั้นได้ดอกมันนี้ก็จุด ไอ้ว่าต้องให้อันนั้นใหม่ก่อน
ย่านหนูเขาไปข้างในนี่
เดี๋ยวฉันออกมาเบิ้ง
โอ้แสบตัว
ใช้ได้บ่ล่ะ
โอ้
มันสิได้ไปตัดใหม่บ่
นี่ดอก
ได้อยู่ดอกคนว่า นี่ละจ้าจุด ภารกิจมื้อนี้เสร็จสิ้นไปโดยดี เดี๋ยวพ้อกันอีกเที่ยกะ คลิป เตานี่ก็พ้อกันอีกเที่ยตอนลีเด้อจ้า เรื่องเที่ยกับมืออื่นก็สิถ่ายอีกอยู่ถ้าเพิ่นมาเอาอันน้ำเทศน้ำส้มควันไม้อันจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้า